นี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ แล้วก็มีของที่ปล่อย แล้วก็มีของใหม่ที่ยังไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะที่ที่ปล่อยกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นบันไดโซนะคะ แพ็กเกจหายแล้วก็มันมีตำหนิตรงข้างหลังนะ อันนี้ขายอันละชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ มีสองชิ้น แป๊บนึง มีสองชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะตำหนิน้อยกว่า สี่สิบห้า บาทเหมือนกัน ซื้อสองชิ้นนะคะลดนะคะ แต่ไม่บอกว่าลดเท่าไหร่ นี่นะ มันสโลว์นิดนึงนะคะ แต่ว่าในกล้องอาจจะดูไม่ออก แต่อันนี้มัน ไม่สโลว์เลยนะ ตั้งกล้องก่อน โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะที่อาจจะปล่อย ชิ้นนี้นะ มันแรงๆนิดนึงแล้วนะ แรงนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ข้างหลัง อันนี้ปล่อยนะ หรือ เออ อันนี้ขายแล้วกัน อาจจะนะคะ ถ้ามันแรงนะ ราคายังไม่บอกนะคะ ให้แอดไลน์มาถามเอง นี่นะ นี่นะคะ ก็ จะที่ไม่ไม่อยากบีบเยอะนะคะ เพราะกลัวคนว่า แต่พอไม่บีบคนก็ด่าอีกค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มีลายเส้นตรงตูดค่ะ ตรงตูด นี่นะ ลายเส้นเป็นสีชมพูเล็กๆแค่นี้นะคะ ค่ะ ชิ้นนี้นะ แล้วก็ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้สามร้อยนะคะ เพราะแพ็กเกจหาย อันนี้สามร้อยนะ แพ็กเกจหาย ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มี แพ็กเกจหายอย่างเดียว อันนี้ลายเส้นนะ ลายเส้นเป็นของแท้เลยนะคะ ของปีที่แล้วค่ะ สามร้อยบาทนะ แล้วก็จะมีไดโซนะคะ ที่ซื้อมาใหม่ นี่ ชิ้นนี้นะคะ อันนี้ นี่นะคะ ชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ขายแปดสิบบาทนะคะ ขอกำไรสักยี่สิบบาทนะคะ ค่าขนส่ง เพราะตอนนี้มันเริ่มหาซื้อยากแล้วนะ แถวไดโซหมดกันหมดแล้วนะคะ สโลนะ ข้างหลังค่ะ เป็นของไดโซ ขอกำไรสักยี่สิบนะคะ เพราะว่าไดโซหกสิบบาท ขออนุญาตแกะนะคะ ก็จะบิดให้ดูว่ามันสโล อันนี้ชิ้นนี้สโลนะ โอเค โทษทีนะคะ เมื่อกี้มันกล้องตก โอเค โอเค แป๊บนึง กล้องมันตกนะคะ เดี๋ยวนะ สโลนะคะ สโลกว่ารุ่นเก่า อันนั้นเป็นรุ่นเก่านะ เราซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ ค่าส่งไม่รวมนะ สโลด้วย มีชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่า ชิ้นต่อไปนะคะ ที่ปล่อยกันก็ชิ้นนี้นะคะ เป็น Hello Kitty นะคะ ซื้อมาสามร้อย ขายร้อยห้าสิบพอนะคะ ไม่รวมค่าส่งเหมือนกันนะ ตำหนิตรงนี้นะคะ ถือว่าขายถูกอยู่นะ ไม่มีกำไรขาดทุนด้วยนะคะ ซื้อมาสามร้อย คือซื้อมาแพงมากอะแต่ก็ขายถูกนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้ค่ะเป็นอุ๊บ ชิ้นนี้นะ เป็นไม่แท้นะคะ สามสิบบาทนะ ซื้อมาสี่สิบ ที่ขายสามสิบเพราะว่านี่มันหลุด ซื้อมาสี่สิบบาท เป็นแมกเนตด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สกุชชี่ใหม่ของเราที่เราได้มา อันนี้ไม่ขายนะคะ ชิ้นนี้ค่ะ สายยืดด้วย เป็น มิราคุมะ อันนี้ของเราเองนะ ไม่ได้ขายนะ บอกไว้เลยไม่ได้ขาย มีลายเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นครีมพับค่ะ เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปยาวนะคะ บอกไว้เลยค่ะ เนี่ยเป็นครีมพับคุมะนะคะ มีลายเส้นตรงนี้ คือน่ารักมาก สายยืดด้วย ไม่มีแท็กนะคะ แต่ของแท้ค่ะ แล้วก็ที่ปล่อยก็มี จริงๆปล่อยมีหลายชิ้นเลยนะ ชิ้นนี้ค่ะ ยี่สิบบาท ดูตำหนินะคะ ยี่สิบ ซื้อมาสี่สิบค่ะ ตำหนิน่ากลัว สโลนะคะ นี่นะ อันนี้สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มี อันนี้สามสิบนะคะ ชิ้นนี้ตัวนี้สามสิบ เพราะว่าอันนี้เป็นของขายนะ ไม่ได้ของปล่อย สามสิบ มีหลายชิ้นมากเลยอะ รีวิวไม่หมดแน่เลย อันนี้ปล่อยนะ สิบห้าบาท เอ้ย ยี่สิบ สโล แล้วก็มีอันนี้ค่ะที่ปล่อย ยี่สิบ ดำอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มี แล้วก็มีชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็แพนด้าบันค่ะ สอบถามราคาในไลน์นะคะ โอเคค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ